ทดสอบสินค้าก่อนจัดส่งครับ OTDR VIAVI รุ่น T-BERD 2000 ครับ ตัวนี้มี power meter ด้วยนะครับ มี power meter พอร์ต USB 2 พอร์ต LAN 1 นะครับ แล้วก็เครื่องที่จะส่งไปหาลูกค้านะครับ จะเป็นเครื่อง serial number 29164HV นะ คือเครื่องนี้เลยนะครับ จะส่งไปหาลูกค้า สินค้าก็จะมีตัว OTDR นะครับ 1 แล้วก็กระเป๋า 1 แล้วก็ charger อีก 1 นะครับ ตัวนี้ผม test กับ dummy load 4 กิโลเมตรนะครับ 4 กิโลเมตร 4 กิโลเมตร วันนี้กล้องอาจจะส่ายสักหน่อยนะ ส่ายไปส่ายมาพอดีผมไม่ได้มีขาตั้งกล้องนะ ผมถือเอานะครับวันนี้ อ่ะ มาลอง test ดูนะครับว่ามันจะ test ได้หรือเปล่านะครับ จะมีปัญหาอะไรไหมอ่ะ ผมกด test เลยนะครับ อ่ะ โอเค test จบแล้วนะครับ Distance ระยะทางได้ประมาณ 4 กิโลเมตรตาม dummy load นะครับ ตัวนี้เลย โอเคนะครับ สินค้าใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ test สินค้าก่อนจัดส่งนะครับ ว่ามันใช้งานได้จริงนะครับ ขอบคุณครับ